ว้าวใคร วันนี้ใครโชคดียกมือขึ้น ใครอยากมีเส้นใครอยากมีเส้นมีผัดหมี่ ผัดหมี่โบราณนะคะ หวยออกอะไรวันนี้ หวยออกอะไรผัดหมี่โบราณ ผัดหมี่สมัยก่อน เช้าๆก็จะไปยืนรอ นะคะผัดหมี่ไข่เจียว เขาจะหั่นเป็นเส้นๆ ผัดหมี่ไข่เจียวโบราณนะคะสมัยก่อนเราก็จะไปยืนรอเด็กๆเนาะ แค่ได้ทานผัดหมี่โบราณ ขนาดเอาผัดหมี่ผัดหมี่สมัยก่อนเขาจะมีสีแดงใช่ไหม ถ้าใครอยากปรุงปรุงใส่หอมใส่พริกป่นใส่น้ำตาล ใครอยากเปรี้ยวๆวิตามินซีก็ใส่มะนาวดูสิ ฮู้ฮู้พริกป่น ผัดหมี่ใส่ไข่ สุขใจ หิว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 อยากทาน ผัดหมี่คนโบราณเขาก็จะผัดหมี่ใส่ เนาะ ผัดหมี่ก็คือผัดหมี่ ผัดไทยก็เป็นอีก แตกต่างกันนิดนึง ผัดหมี่ใส่ไข่ หั่นเป็นชิ้นฝอยๆสมัยเด็กๆเราจะไปลงโรงเรียนเราก็ต้องไปซื้อผัดหมี่ ยายขอซื้อสองบาทห้าบาท ผัดหมี่โบราณ หิวหิวหิวแล้วก็จะมาปรุงน้ำตาลพริกป่นตามใจชอบ ใครอยากได้มะนาวก็ปรุงเองนะคะ ผัดหมี่โบราณ เสร็จแล้วหิว หิวหิวหิวผัดหมี่ ผัดเส้นหมี่ใส่ไข่ นะคะ ไปเลยรุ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 ย หิวมากแล้วรอนานแล้ว สมัยเด็กๆเราห่อผัดหมี่ไปกินกับข้าวเหนียวที่โรงเรียน นะคะ ยายขอซื้อสองบาทสมัยก่อนสองบาทเป็น เงินมากมายใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยว่าจะซุปมะเขือยังไม่ได้ซุปเลย ไปเลยผัดหมี่ วันนี้นึกอยากกินเส้นเราจะได้มีเส้นมีสายใครถูกหวยยกมือขึ้น ผัดหมี่ ผัดหมี่โบราณดูสิ ผัดหมี่กับผัดไทยคล้ายๆกันผัดหมี่ ผัดหมี่เห็นไหมเส้นเหนียวนุ่ม ผัดหมี่โบราณใส่ไข่นะคะ ไข่หอม ซีอิ๊วขาวน้ำตาล สุดยอดในการทำนะคะ ไปเลย